ผู้ใหญ่ King Power จึงให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้ลูกครับหันไปมองด้านนั้นครับ ทางนี้ค่ะ ทางนี้เลยอ้าวปิดตา
ความฝันคือเป้าหมายที่ทำให้เด็กทุกๆคน มาแสดงความสามารถกันบนเวทีแห่งนี้
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
บาร์บี้ค่ะ
ใช้หนี้ให้ย่าค่ะ อยากได้ทุนทำขนมให้คุณแม่ค่ะ
เป็นนมให้น้องค่ะ เอารถไก่
รถใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ
ซื้อขนมให้ข้าวโพดครับ
เฮ้ยข้าวโพดเป็นหมา
นอกจากความฝันเหล่านี้ รายการซูเปอร์เท็นก็ยังได้เติมเต็มฝันอันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กดีที่ขาดโอกาส ซึ่งความฝันเหล่านี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้น กับ โมเมนต์เปลี่ยนชีวิต
ความฝันที่เพชรอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้ ซ่อมหลังคาบ้านกับ กำแพงบ้านครับผนังบ้านครับ
ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า หลังคาบ้านมันรั่วครับ เพราะเวลานอนมันก็ ฝนตกก็ต้องย้ายที่นอนไปนอน อีกที่หนึ่งของบ้านครับ
ไปลูก
ไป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  go go
เอาสู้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 
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวลูก
ไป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  มาเร็วเร็วเร็ววางวางวาง
เร็วลูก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 
ได้อยู่ได้อยู่ทันทัน
ไปไปไปมาวิ่งวิ่งวิ่ง
ซิกแซกไป
หยิบลูกโป่งขึ้นมาให้ทันลูก
ไปเร็ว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 อีกนิดเดียวลูก
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้ทันทันทัน เย้
ยอดสู้จริง สู้จริง
จริงๆลูกเก่งจริงๆครับ
และในวันนั้นหลังจากที่ได้คว้าความฝันบนเวที ทีมงานซูเปอร์เท็นก็ไม่รอช้าเดินทางไปส่งมอบความฝันให้กับเด็กชายหัวใจเพชรคนนี้ครับ ซึ่งจากสภาพหลังคาบ้านที่ผุพัง รวมถึงผนังและพื้นของบ้านที่ดูไม่สมบูรณ์ ทำให้คนในบ้านอยู่กันอย่างไม่สบายใจ และด้วยพลังของเด็กคนนี้ จะทำให้บ้านหลังนี้เปลี่ยนไปเป็นบ้านที่น่าอยู่ปลอดภัย ทำให้คนในบ้านได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมครับ
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของผมครับ
โอ้โห
เวลาจะใช้ ลำบากครับ เลยมีแมลงอะไรครับ
โอ้แล้วนั่งยาก
ถ้าเป็นไปได้ก็จะเข้าที่วัดครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับประมาณสองกิโลครับอยากได้ห้องน้ำไหมให้พ่อแม่ครับ
อืม
ดีค่ะ อ่ะ
โอ้โหสุดยอดของห้องน้ำ
วันนี้ แสดงฝีมือให้เต็มที่นะ
ครับ
กติกาเป็นอย่างนี้ครับทันทีที่เราเข้าสู่ภารกิจนะครับ พีจะต้องทำลายลูกโป่งลูกแรก เมื่อลูกโป่งลูกแรกแตกปุ๊บจะมีลูกโป่งอีกหนึ่งใบครับหล่นมาจากด้านบน
ครับ
และลูกโป่งใบนี้ครับคือใบที่ควบคุมเวลาครับ ถ้าเขาตกพื้นคือเกมจบเข้าสู่ภารกิจครับ ลูกแรกแตกแล้วครับลูกโป่งหล่นแล้วลูกลูกสุดท้าย
จากบ้านที่ไม่เคยมีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะมาก่อน ตอนนี้ครอบครัวของน้องพี ก็กำลังจะมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำใหม่แล้วครับ ซึ่งคุณครูของน้องพีก็ได้ส่งคลิปความคืบหน้าการสร้างห้องน้ำและห้องอาบน้ำมาให้กับทีมงาน ซึ่งเป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำที่มีทั้งหลังคาและผนังที่มิดชิด รวมไปถึงการกั้นห้องที่เป็นสัดเป็นส่วนเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานครับ ทางรายการขอแสดงความยินดีกับน้องพีและครอบครัวด้วยนะครับ
ขอขอบคุณ King Power ที่ช่วยสร้างห้องน้ำและห้องอาบน้ำใหม่ให้ผมและครอบครัวดีใจมากๆครับที่มีห้องน้ำดีๆและปลอดภัยใช้เหมือนคนอื่นนะครับขอบพระคุณครับ
สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กๆไม่ใช่เพียงแค่การยกระดับคุณภาพการเป็นอยู่ของพวกเขาเท่านั้น เพราะการศึกษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นพื้นฐานเพื่อต่อยอดอนาคตของเด็กๆเหล่านี้
มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาจะดูแลลูกและส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ
ยอด
ในปีนี้เราได้พบกับเรื่องราวของน้องข้าวกล้อง เด็กชายที่มีชีวิตพลิกผันเพราะเขาต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต
ชีวิตของครอบครัวผมไม่เหมือนเดิมแล้วครับเพราะพ่อโดนรถชนเมื่อสามปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผ่าตัดอยู่แล้วหมอเขาก็ออกมาบอกว่าอาจจะไม่รอดครับ
มอไซค์กับมอไซค์หัวไปกระแทกกับฟุตบาทค่ะ เป็นเลือดคั่งในสมองค่ะ พอพ่อมานอนที่บ้านแม่ก็ต้องลาออกจากงานพ่อเพื่อมาดูแลพ่อค่ะ ว่าไม่มีใครดูให้ใจจริงก็อยากไม่ออกหรอกอยากทำงานเพราะว่าไม่มีรายได้อะไรเลย
พอพ่อกับแม่ไม่ได้ทำงานผมก็เลยย้ายโรงเรียนเอกชนเลยไปอยู่โรงเรียนวัดครับ
ตอนนี้ที่บ้านเนี่ยมีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่อง รายได้ ส่งผลกับการเรียนของหนูบ้างไหมลูก
อ่าขอแม่เรียนพิเศษแล้วแล้วแม่ก็ไม่ให้เรียนครับเพราะไม่มีตังค์ครับ
อืม หนูอยากเรียนพิเศษอะไรลูกตอนนั้น
อ่าภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษค่าเรียนเท่าไหร่ลูกตอนนั้น
น่าจะเจ็ดร้อยครับ
แล้ววางเป้าหมาย กับชีวิตตัวเองไว้ข้างหน้ายังไงบ้างไหมลูกได้คิดไว้บ้างไหม
อยากเรียนสูงๆครับแล้วก็ทำงานดีๆอ่ะแล้วก็ให้แม่ได้ใช้เงินครับ
อืม
ท่านกรรมการครับตอนนี้เรามีโจทย์สามข้อครับข้อหนึ่งคือเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูข้อสองคือน้ำอัดลมแล้วก็โซดาไฟข้อสามคือแอลกอฮอล์แล้วก็ผงฟูครับถ้าเรานำสารเคมีสองชนิดในแต่ละข้อมาผสมรวมตัวกัน ข้อใดจะทำให้ลูกโป่ง ขยายตัวพองตัวแล้วก็ใหญ่ได้มากที่สุดครับข้าวกล้องลูกใช่ข้อสามไหมลูก
ไม่ใช่ครับ
แล้วข้อสองลูกน้ำอัดลมกับโซดาไฟจะทำให้เกิดก๊าซที่ทำให้ลูกโป่งพองได้ไหมลูก
ไม่ครับ
แล้วข้อแรกอะลูกเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู
น่าจะพองครับ
เพราะอะไรลูก
เพราะว่าเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูอาจจะทำปฏิกิริยาให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
เราคิดแบบนั้นเหรอลูก
ใช่ครับ
หมายเลขหนึ่งก็คือเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนะครับ จะทำให้เกิดก๊าซ
ระวังระเบิด
และทำให้ลูกโป่งพองตัวได้หรือไม่ครับ โอ้ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจน
อะไรกลัวทำไม
ทำไมนักวิทยาศาสตร์เรากลัวทำไมอะคะ
คือครับตกใจ ชัดเจนสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือเออมันเกิดฟองจริงๆเรื่องที่สองก็คือผู้ทดลองพังงะฮะพังงะเมื่อกี้เหมือนจะวิ่งหนีออกไปนะครับซึ่งทั้งที่จริงๆแล้วได้มีการทดลองหลายครั้งมากก่อนมาสู่ขั้นตอนนี้ครับแต่ก็ยังมีการพังงะอยู่นะครับตอนนี้เห็นชัดแล้วว่าลูกโป่ง ใหญ่ขึ้นดังนั้นข้อนี้ที่ตอบถูกต้องตอบว่าหมายเลขหนึ่งครับ ตอบถูกสามท่านนะครับ
เย้
ครูเงาะพี่โก้และน้องข้าวกล้องครับ
เย้
ข้าวกล้องลูกที่ King Power ลูกเรามีมูลนิธิชื่อว่า วิชัยศรีวัฒนประภา มูลนิธินี้ลูกเขาตามหาเด็กดีเด็กเก่ง เด็กตั้งใจเรียนแต่อาจจะขาดแคลนทุนทรัพย์ในเรื่องการเรียน เมื่อเขาตามเจอแล้วเนี่ยเขาจะส่งเสริมเด็กคนนั้นให้ไปสู่จุดหมายการเรียนขั้นสูงสุดเรียนจนจบปริญญาตรีทางมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาฝากรายการบอกข้าวกล้องว่าไม่ต้องกังวลใจเรื่องทุนในการเรียนนะลูกนับจากวันนี้เป็นต้นไป มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ
ยอด
โอ้โหโชคดีจังเลย
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ King Power ผมจะตั้งใจเรียนให้ที่สุดเลยครับ แล้วก็โตขึ้นเพื่อเป็นคนดีครับ ขอบคุณครับ
น้องมายนักบาสอนาคตไกล แม้ชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยขวากหนามแต่เธอ ก็ไม่เคยยอมแพ้ที่จะทำตามความฝัน
ตอนนี้หนูไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะพ่อแม่หนูอยู่ที่โคราชส่วนหนูมาเรียนในกรุงเทพพักอยู่หอพักนักกีฬาค่ะ หนูไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะเพราะว่ามีโค้ชคอยอุปการะชื่อว่าโค้ชเบนค่ะ หนูคิดว่าเป็นการแบ่งเบาภาระที่บ้านได้ค่ะ เพราะว่าแม่ก็ทำงานคนเดียวพ่อก็ป่วยติดเตียงค่ะพ่อติดเตียงมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ ถ้าตอนนี้หนูอยู่ที่บ้านทางบ้านก็จะไม่ได้ส่งพี่ชายเรียนต่อค่ะเพราะว่า งบประมาณของแม่ไม่ได้มีสูงถึงขั้นส่งเรียนต่อได้สามคนค่ะ เป้าหมายสูงสุดของชีวิตหนูก็คือการเรียนจบสูงๆค่ะแล้วก็ทางบ้านสบายค่ะ ก็คือตอนเด็กๆแข่งกับพี่ชายค่ะ ว่าถ้าใครได้ใส่ชุดคุยก่อนคนนั้นจะชนะค่ะ อยากให้หนูและพี่ชายไปถึงฝันทั้งคู่ค่ะ
แล้วเล่นกีฬาแบบนี้การเรียนเป็นไงบ้างลูก
ปีที่แล้วได้ สามจุดเก้าสาม ค่ะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
มีอีกหนึ่งอย่างที่ไมค์ต้องเอาชนะให้ได้
เขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็น ขวัญใจเขาครับขวัญใจเขาครับพี่โบครับ
ค่ะโอ้โห
โอ้นี่คือความซาบซึ้งใจนะครับน้ำตาไหลเลยครับ ชอบพี่โบมากใช่ไหมลูก
โอ้
โอ้ยนะ
ใช่ค่ะ
สูงมากเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกัน
โอ้ยน้ำตาซึมด้วยเลย
พี่โบค่ะ
พี่โบสุภาวดีครับนักบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ ใครได้สองแต้มก่อนชนะนะครับ พี่โบโอ้โหนี่คือ
เออ
บังทุกมุมอะครับ
เอาด
โอ้โห
ิ
โอ้โหลุงลังมากลุงลังมาก
โอ้โหดูครับ ตัวทิปแล้วครับ
โอ
โอ้กาสเป็นของพี่โบครับ โอ้โห นั่นสามแต้มนะครับ
งั้นเลยเอางั้นเลย
ดูเหมือนว่า speed ของพี่โบจะเร็วกว่าเรา คือจะเร็วกว่าอยู่อยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยโจทย์เราก็เลยเปลี่ยนครับเราก็เลยบอกว่าพี่โบไม่ต้องชูตแล้วพี่โบกันอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็ให้น้องมายพยายามเข้าทำ
โอ้โห
กี่ครั้งก็ได้ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ โอ้โห
โอ้ยสูงอ่ะ
ลำบากเลยครับไม่เล็งครับ เนี่ยพยายามจะหาจังหวะเนี่ยครับ
นะเร็วบอลเยอะเลย
โอ้โห
ครั้งที่สิบเอ็ดครับ ยังสู้ครับน้องมายยังสู้พยายามจะเข้าไปใต้แป้นให้ได้ครับเพราะถ้าเข้าใต้แป้นได้มีโอกาสเนี่ยครับไม่ได้ครับโอ้โหโดนโดนกา
โอ้โห
ครั้งที่สิบสามครับ หลอกครับโอ้โห
เออ
ในที่สุดครับ ความพยายามก็สำเร็จครับ
อ๋อนี่ไง
พี่พี่โบดูจะให้จังหวะนิดนึงครับใช่ไหมลูกพี่โบดูจะจะปล่อยผ่อนลงนิดนึง
อ่า
ถ้ามีโอกาสเขาก็ทำได้ แต่โอ้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ตรงนี้ครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ผู้ใหญ่ King Power อยากมอบทุนให้ลูกใช้ในครอบครัวเผื่อดูแลคุณพ่อด้วยอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ขอบคุณค่ะ
รวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ค่ะขอบคุณ
น้องมายลูกมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งพี่ก็คิดว่ามันสำคัญมากสำหรับหนูก็คือเรื่องการเรียน ในอนาคตข้างหน้าครับมันมันจะไม่ง่ายสำหรับน้องมายเพราะว่าพอเราเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆมันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นในระดับปริญญาตรีที่ King Power ลูกมีมูลนิธิชื่อว่า วิชัย ศรีวัฒนประภา
โอ
มูลนิธินี้ลูกเขาจะเฟ้นหาเด็กดีเด็กเก่งเด็กกตัญญู
้
แต่ว่าอาจจะขาดแคลนโอกาสด้านทุนทรัพย์ เพื่อที่จะได้ส่งเด็กคนนี้ให้เข้าถึงจุดสูงสุดด้านการศึกษานั่นก็คือการเรียนจบปริญญาตรี
ค่ะ
ทางมูลนิธิ วิชัยศรีวัฒนประภา ฝากรายการบอกลูกว่าในอนาคต ถ้าหนูอยากจะเรียนอะไรลูก เป็นหมอ เป็นทันตแพทย์ เรียนเศรษฐศาสตร์หรือเรียนสถาปัตย์หนูอย่ากังวลใจเรื่องทุนการศึกษานะลูก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภา ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ หนูขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support และสนับสนุนหนูตลอด ก็ หนูจะทำในภาคหน้าให้เต็มที่กว่าเดิมค่ะ หนูจะพัฒนาตัวเองให้ไกลที่สุดค่ะ และหนูก็ขอบคุณผู้ใหญ่ King Power นะคะ ที่มอบทุนการศึกษาให้หนู แล้วก็มอบเตียงให้พ่อ หนูก็ขอขอบคุณมากนะคะ หนูจะตั้งใจทำมันให้ถึงที่สุดค่ะ แล้วก็จะตั้งใจเรียน ตั้งใจเล่นบาสพัฒนาตัวเองให้ไกลกว่าเดิมค่ะ แล้วก็หนูจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือว่าที่เด็กทุนเรียนจบปริญญาตรีคนต่อไปของมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาครับ น้องมายครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับท่านผู้ชมครับ วันเด็กปีนี้ซุปเปอร์จิ๋วจัดอย่างยิ่งใหญ่ครับ เราออกแบบกิจกรรมให้เด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ได้มาพบกับทักษะที่จำเป็นของโลกอนาคตนะครับ มีฐานต่างๆหลากหลายมากนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยครับจะมีทั้ง เกมของแจกและที่สำคัญเนี่ยมีเหรียญแห่งความภาคภูมิใจครับ นี่คือเหรียญซูเปอร์คิดลิมปิกครับ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยสวย
ท่านผู้การครับเหรียญมีน้ำหนักมาก
น้ำหนักดี น้ำหนักดี
นี่คือคือเหรียญที่แบบว่า
ดูดีน่าเก็บมาก
ที่ตั้งใจทำมากนะครับ นี่คือเหรียญที่เป็นเหรียญ mock up นะครับเหรียญต้นแบบนะครับของจริงสวยๆกว่านี้ครับ Super Kidlympic เกมทักษะแห่งโลกอนาคตครับเรามีนัดกันนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ซูเปอร์เท็นอัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ